เรียนแพทย์หญิงวนิดา ศาสตร์ตระกูลวัฒนา รักษาราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีประธานในพิธี ดิฉันในนามผู้จัดและบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับตลอดจนอาสาสมัครสาธารณสุขและประชาชนที่มีจิตอาสาทุกท่าน ขอขอบคุณท่านรักษาราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายใต้โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในวันนี้
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล อย่างน้อยวันละ1หมู่บ้านต่อตำบล
โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยตลอดจนกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยรอบบริเวณ ตามมาตรการ3เก็บและ5สอซึ่งหมายถึงเก็บบ้านเก็บขยะ
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้มีเกียรติ และจิตอาสาทุกท่าน ดิฉันในนามของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ภายใต้โครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ โดยวันนี้ได้เห็นทุกท่านทั้งข้าราชการเอกชน อาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนผู้มีจิตอาสา แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมกันปฏิบัติจิตอาสาอย่างพร้อมเพรียง เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร วันที่ 13 ตุลาคม 2561 และวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 23 ตุลาคม 2561 จากคำกล่าวรายงานของท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีนั้น
เราทำความดีด้วย
หัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ครับตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
สิ่งแวดล้อมนะครับกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่ ส่งให้ด้วย จิตอาสาคนนี้สวยจังนะ นี่เป็นไร